พาเด็กน้อยและเมียสุดที่รักนะฮะมากินข้าวต้มกุ้ย
ข้ออ้างมาก
ไม่ได้ข้ออ้าง ต้องให้เมียและลูกได้กินโอ
มันเอาอีกแล้วนะ
้อามามาให้เมียกินให้เมียกิน
ของเมียกี่ตัว
ของเมียสี่ตัวของลูกตัวหนึ่ง จะลงท้องเมียก็ไปหาลูกหมดเลยอ่ะมา
แล้วเปลือกอ่ะ
เปลือกไม่มีอ่ะเมียคราวนี้ไม่มีเปลือกแน่นอนอ้าวมา อืมอร่อยไหม
เฮ้ยต้องสั่งนะ อร่อยมาก
อร่อยเนาะโอ้ยลูกต้องชอบแน่ๆเลย เฉินหลงนะฮะ ของเยอะเลย ว้าวเพียบเลยมีแกงต่างๆมีผักมีอะไรเพียบมาก
โอ้ ขออนุญาตนะคะ นี่เธอ
ครับโอ้โหต้มจับฉ่ายแบบนี้ว่าดีชอบมาก น่ากินไส้หมูพะโล้นะฮะเอาไปทอดนี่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 ไส้พะโล้ทอดนะฮะทีเด็ดของร้านน่ากินมากเมนูนี้นะฮะ บำรุงเมียและเด็กน้อยเอา
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงของโปรด
ขอเปิดไว้ดีเขาเลย
ใช่ชอบมาก
เอออ้างอร่อยไหม
อืมไก่กรอบมากเลย
ไก่กรอบแล้วงี้ลูกเราก็อร่อยด้วยสิเนาะโอ้
ใช่
ยมันเคี้ยวจริงๆไหมครับ
เฮ้ยของทอดเขาดูดี
ทีเด็ด ไส้พะโล้ทอด
ไส้พะโล้ทอด
มาทำจิ้มซีฟู้ดหน่อย
มาใหม่ๆ
โอ้โห กรอบกรอบจริงๆ
ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม ใช่ จิ้มซีฟู้ดเลยมา ร้อนๆนะพูดเลย
ก็ไม่ได้เหรอ
ครับได้มาลุยครับ
อืมเสียงกรอบเลย
อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก
ซีฟู้ดดี โอ้
กินซ้ำกินซ้ำ
ไส้ตัน ไส้ตันกรอบๆอืม สวัสดีครับ
ซีฟู้ดเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ด แต่คนมาของเผ็ดก็แซ่บมากต้นเลื่อนอร่อยอันนี้
อ่าชั้นทอด
สามชั้นทอดน้ำปลานะฮะ มามามา
ร้อนเปล่า
ไม่ร้อนนี้ไม่ร้อน
ไม่มีอะไรร้อนเลย
ซีฟู้ดเหมือนกันมา อือหือโดดติ๋งๆเลิศมากเลยครับ อืม ประมาณนี้นะฮะ ผัดผักบุ้งโดน
เออ มากินข้าวต้มมันต้องมีเนาะ
อืม
ผัดผักบุ้งกับข้าวต้มมันไปด้วยกันน่ะ
อือหือ
มันไปด้วยกันได้ดี
อร่อย ชอบร้านแบบเนี้ยบอกลาครอบครัวมากเลยเรียกเพื่อนๆมาสังสรรค์กันลุยฮะ
ง่ายๆเนาะกินง่ายๆแต่อร่อย
อืม ข้าวต้มหอมอร่อยมาก
ข้าวต้มหอมใบเตยนะคะเผื่อใครฟังไม่ทัน
แล้วต้มซุปเปอร์ฮะ
ตีน ตีน
ดูดตีน
ตีนเปื่อยไหม
ลุย โคตรเปื่อยเลย
ก็เปื่อยเลยนะคะ
อืมเอา เฉินหลงนะฮะข้าวต้มเงินล้าน
ปุ้นอุ้ยไม่ได้เราติดคนเอาใหม่พูดใหม่
อร่อยมาก อืม เฉินหลงข้าวต้มเงินล้านนะร้านนี้อร่อยมากเปิดสี่โมงเย็นยอดเทียบ